สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pterophyte แบบเราจะมาเล่าขายความว่าเฮ้ยทำไมเข้าค่ายสวนเนี่ยมันดียังไงแล้วก็เป็น TBO 19 แล้วก็ TBO 20 นะคะไปถึงค่ายสสวทค่าย 2 หรือว่าค่ายสุดท้ายเนาะก่อนอื่นก็เลยจะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วสวนเนาะมันก็เริ่มจากว่าเราสอบคัดตัวไปเข้าสวนค่าย 1 เสร็จแล้วก็คัดตัวอีกไปค่าย 2 คัดตัวอีกได้ผู้แทนศูนย์เนาะถ้าศูนย์เทพศิรินทร์ศูนย์ใหญ่สุดจะมี 18 คน แต่ว่าถ้าเป็นศูนย์อื่นทั่วประเทศก็จะมีศูนย์ละ 6 คนในประมาณเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปส่งตัวไปโอลิมปิกระดับชาติที่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยตามศูนย์สวนแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็กลับมาสสวทค่าย 1 แล้วก็สสวทค่าย 2 เป็นค่ายสุดท้ายก่อนจะคัดเอา 4 คนเป็นผู้แทนประเทศไทยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาขายว่าเราเข้าค่ายโอลิมปิกเนี่ยมันดียังไง หรือต่อให้คุณจะเข้าค่ายแบบสวนค่าย 1เฉยๆก็ได้มันดียังไงละกันสวนค่าย 1เนี่ยก็คือเราเริ่มเข้ามาใช่ไหมเราก็จะได้แบบเริ่มเรียนจากประมาณ feel อาจารย์ในค่ายที่ศูนย์โรงเรียนนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้มีความผูกพันกับโรงเรียนนั้นเนาะประโยชน์ของการเข้าค่ายสวนเนี่ยมันก็มีประมาณ 5 ข้อด้วยกัน ข้อแรกคือเราก็จะได้ความรู้เราก็แบบเรียนในสาขาวิชาที่เราสนใจว่าอุ๊ยเราสามารถ รู้ว่ามันลึกซึ้งได้ขนาดนี้เลยเหรออย่างอยู่โรงเรียนเราก็เรียนอ๋อวิทยาศาสตร์โตขึ้นมาก็อ๋อชีววิทยา แล้วพอเราไปเรียนชีวะจริงๆมันก็จะมีแบบอ๋อ ethology ecology botany หรือว่า แบบ physiology แบบศาสตร์เยอะแยะเต็มไปหมด ก็ถ้าเราสนใจนะไปเรียนจริงๆก็มีความแบบ happy นิดหนึ่งแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราเรียนสิ่งที่เราชอบไปเพื่ออะไรแบบมันดูมีจุดหมายเงี้ยสสนมีจุดหมายมีการเข้าค่ายไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เจอเพื่อนที่ชอบในวิชาเดียวกันและสองเลยเนี่ยคือเราได้ connection อันแน่ๆเนี่ยเรามีอาจารย์ที่รู้จักที่แบบเขาอุตส่าห์มาสอนเราเนี่ยเป็นอาจารย์มหาลัยแล้วก็ได้เพื่อนที่เขาแบบค่อนข้างจะมาแบบสนใจด้านเดียวกับเราเก่งด้านเดียวกับเรามาอาจจะฟังดูอุดมคตินะว่าอ้าวแล้วเราจะสนิทกันเหรอมันจำเป็นเหรอคือเอาจริงไปอยู่ด้วยกันบ่อยๆเข้าเราก็จะได้คุยกันบ้างได้สนิทกันบ้างนี่แหละแล้วแบบมันก็จะเป็นคนที่แบบรับมุกโบ๊ะบะแล้วแบบรู้เรื่องสมมติเราก็แบบโอ๊ยอย่างมีคนไปเล่นตอนนั้นในค่ายแบบ hypoglycemia อะไรเงี้ยเราก็ฟังกันเข้าใจอ๋อ hypoglycemia แบบ ฉันหิวค่าน้ำตาลในเลือดตกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเข้าใจกันแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็อย่างเราอะจบมาแล้วใช่ไหมแบบม.6 ขึ้นมหาลัยแล้วก็มีความแยกย้ายไปหมอจุฬาหมอศิริราชอย่างเรามาหมอศิริราชเนาะแล้วก็มีวิทยาศาสตร์จุฬาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สัตวะปีที่แล้วรุ่นพี่เป็นสัตวะก็มีก็คือแบบแยกย้ายกันแต่ว่าเราก็อาจจะยังทำงานในเวเดียวกันที่ว่าวันหนึ่งถ้าเรามีอะไรน่าสนใจแล้วแบบคิดว่าเพื่อนช่วยได้เนี่ยเราก็สามารถแบบติดต่อกันได้ไงว่าแบบเธอช่วยฉันได้ไหมหรือว่าแบบเฮ้ยแบบนี้เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงหรือว่าคุยเรื่องที่เราสนใจมันก็เป็น connection ที่ดีค่ายที่สนุกที่สุดเนี่ยก็คือค่ายจะเป็นค่ายของตอนโอลิมปิกระดับชาติเพราะว่าเราจะแบบได้ไปค้างคืนกับของเพื่อนเนาะซึ่งแบบอยู่ไปอยู่มามันก็จะสนิทกันมากขึ้นต่อให้ตอนแรกจะไม่รู้จักกันเลยแต่ว่านั่นแหละแล้วก็ไปอยู่ค่ายอย่างไป เกษตรเนาะเขาจะขังเอาไว้นี่แหละขังรวมแล้วก็ไม่ให้ออกแล้วก็มีตอนไปมทสตอนไปอยู่โคราชนั่งรถไฟไปโคราชอย่างที่เราแบบให้เห็นกันใน vlog เนาะก็เป็นค่ายที่แบบเขาเรียกว่าเฮฮาที่สุดในบรรดาช่วงโอลิมปิกมาแล้วข้อดีข้อที่3ก็คือว่าโอเคเป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันกันหลายๆคนก็คือว่าการยื่น port เนาะการยื่น port เข้ามหาลัยเนี่ยสอนค่าย2เนี่ยเขาก็จะมีความยื่นวิทยาศาสตร์จุฬาได้ ก็วิทยาศาสตร์จุฬาเฟิร์นก็ไปยื่นมาวิทยาศาสตร์จุฬา วิทยาลาดกระบังอะไรเงี้ยเขาก็ยื่นวิทยากันได้เนาะก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบ มีผลงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ค่าย2เนี่ยก็นับว่าเก่งมากๆแล้วเหมือนกันเนาะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นโอลิมปิกระดับชาติอย่างเฟิร์นเนี่ย TBO ใช่ไหมขึ้นชื่อว่า TBO คำว่า T ตัวแรกก็คือ Thailand อันนี้ก็คือแบบโอลิมปิกระดับชาติก็จะแบบยื่นแพทย์ได้อะไรอย่างงี้เนาะก็แพทย์จุฬาแพทย์ศิริราชอะไรอย่างเงี้ยแพทย์รามาก็คือเป็นผลงานนั่นแหละไปประกอบใน port เนาะแล้วก็เป็นเกณฑ์ของศิริราชด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็แบบว่าถ้าสมมติว่าเป็นผู้แทนประเทศไทยเนาะแล้วแบบไปแข่งต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาก็จะมีทุนโอลิมปิกให้ทุนโอลิมปิกก็คือว่าสมมติใครอยากรับอย่างเงี้ยไปเรียนด้านสาขาวิชานั้นๆสมมติไปเรียนชีววิทยาเนาะแล้วก็ค่อยกลับมาใช้ทุนทีหลังอ่ะก็สามารถไปเรียนได้ที่ต่างประเทศเลยเนาะแล้วก็ค่อยกลับมาทำงานนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งทุนที่น่าสนใจสำหรับคนที่แบบอยากไปเวนี้ด้วยนั่นเองค่ะข้อ4เนี่ย ก็คือว่า เราก็จะได้ไปเที่ยวตามมหาลัยอ่ะเธอประกอบกับข้อที่5คือเราจะได้ skill lab เนาะพูดง่ายก็คือว่าเราไปเที่ยวความได้ skill lab มันก็มีความเป็นค่ายอ่ะอย่างเวลาเราได้ไปแลบบางที่สมมติเฟิร์นเคยไปเที่ยวแลบมสวนะเขามี micropipette เราก็ได้หัดทำหัดใช้ชีวิตก็ดีมีความสุขมากๆเลยไปอยู่จุฬาบ้างไปแลบผ่าสัตว์ที่จุฬาตอนเป็นผู้แทนศูนย์ก็แบบได้ไปฝึกจุฬาไปพฤกษศาสตร์อย่างเงี้ยเรียน botany จริงจัง cross section แล้วก็ส่องใต้กล้องจุลทรรศน์เล่นกล้อง compound light เล่นกล้องสเตอริโออะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราถนัดมากขึ้นเพราะว่าบางทีเราอาจจะอยู่เรียนก็จะไม่ค่อยได้ใช้อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเราไปค่ายก็คือแบบทุกคนก็อ่ะคนละตัวแล้วคนละตัวมันก็มีความแบบ ทำได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสสวทขั้นหนึ่งเหมือนแบบเนื้อหาก่อนเนื้อหาที่แบบ ลึกไปอีกชีวะที่ไม่เหมือนชีวะแต่ก็คือชีวะแบบงงๆอ่ะเราก็จะมีความแบบ เรียนอะไรที่มันแบบ ฟุ้ง เหมือนสติหลุดไปแล้วแต่ว่ามันอะไรที่สนุกมากๆแล้วอาจารย์แต่ละท่านก็คือแบบเขาจะมีแบบ energy อาจารย์แบบมีอาจารย์ม.เกษตรท่านหนึ่งก็คือแบบ energy เขาสูงมากแบบหูสุดยอดไปเลยแล้วทำให้เราแบบมีความสามารถในการอ่านงานวิจัยได้มากขึ้นแบบเราไปกด research ดูแล้วอ๋ออย่างนี้นี่เองอ่านพอจะเข้าใจรู้แบบอ๋อย้อมสีอันนี้นะ run gel electrophoresis อย่างเงี้ยแล้วก็มาได้ทำตอนสสวทค่าย2ได้โอเคทำ Excel Excel มาคำนวณ Shannon Weiner คำนวณ ซิมสันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราแบบได้เห็นของการเอาชีวะเนี่ยมันไปประยุกต์มากขึ้นไม่ว่าจะแบบการใช้จริงๆเนาะอย่างสมมติต่อให้เราเป็นหมอใช่ไหมอย่างเฟิร์นอะเป้าหมายฉันคือแพทย์นักวิจัยหรือว่าฉันก็ตั้งใจจะเรียนแพทย์นั่นแหละแต่ว่าก็ อาจจะมี field วิจัยบ้างก็รู้สึกว่ามันก็ดีมันเป็น skill ที่มันติดตัวทั้ง skill ทำแลบก็ดี skill อ่านวิจัยก็ดีการทำ lit review ที่เรามีแบบ ยื่น port เนาะเรามี lit review ด้วยก็มีทำซึ่งนั่นแหละก็คือข้อดีของการเข้าโอลิมปิกคลิปนี้เนี่ยก็เผื่อว่าใครกำลังจะสอบเข้าสอนอค่ายหนึ่งใช่ไหมก็อยากให้มีไฟไงว่าแบบเข้าไปแล้วฉันจะเจออะไรเจอโลกที่เหมือนอีก กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งมันสร้างสรรค์อยู่ด้วยกันนั่นเองก็ขอให้พวกเธอโชคดีไปละบ๊ายบาย